สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องกับมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บ่าวเฒ่าพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาที่ปู่สามแปดครับพี่น้อง มารับชมตองวดน้ำกันนะครับเนาะว่าปูจะปล่อยตองวดเลยบ่ครับผม หลักสิบล่างครับหกสี่ มาหลักสิบล่างเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าหลักสิบปูแม่นย่ำเนาะครับพี่น้องกับปูว่าหกกับสี่มาน้ำกันได้เนาะครับท่านผู้ชม ครับ เอากับเหล็กเด่นลูกสาวปูจากกทมกับแม่นสี่กับสามเนาะครับท่านผู้ชม ครับมารับชมรับฟังน้ำกันว่าปู จะ ปล่อยต่องวดหรือจะเน้นตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมครับเอาเบาทบออะไรครับผมรอครับเดี๋ยวเขามากราบนมัสการปูน้ำกันครับ ครับปูล่มเนาะปูเนาะ ครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับของปูงวดที่ผ่านมาเนาะครับพี่น้อง สิบล่างสี่กับหกปูวาสี่กับหกมาน้ำกันใดเด้อครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เลขเด่นลูกสาวปู ครับ นี่ครับผม เด่นสี่ปูย่ำเพิ่มล่าง สี่เก้าหกเก้าเนาะปูเนาะ โอ้ครับผมเอาปู ได้ต้องงวดแล้วบ่ครับ
โอ้ ได้เนี่ยเลขหก ตัวเก่าแล้วมันตัวเก่าเก่าเลยนี่
ครับ ครับ
นี่นะหันสี่ตัวหกบ่พิจารณาหรอกสองตัวมาตัวนี่
อ่า อันนี้ หลักสิบมันมาปู
เออนี่ นี่เด้
หลักสิบ
บ่ทันพิจารณาได้สูตรก็ได้
อันนี้สี่กับหกมานำกันเลยเนาะปูเนาะ
นั่นเลยเห็นบ่ผู้ว่าที่บ้านนำกันมันมาเข้ากัน
ครับผม ครับ
เก้าตัวเดียว
ได้เก่าบ่ปู
เออสูตรนี้ได้เก้าตัวเดียว
อันนี้คือเก่ากับหนึ่งแต่ว่าเน้นที่เก่า
เออเอา เน้นที่เก้า
ครับปู โอ้ครับ
นั่น
อันนี้บนหรือล่างปู
ล่างเลย
ล่าง
ล่างนี่มันมันบ่พิจารณาที่ก็ได้
ครับ ล่างเน้นที่เก้าครับท่านผู้ชมครับปูวา
เดี๋ยวก็มาใช้ นี่แหละนี่นี่
ครับ
มาตัวเก่าคือเก่าอันนี้ก็ได้
อ่านี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับผม
นี่นี่ต่อมาเลยเขียนนั่น
นี่แคปไว้เด้อครับสูตรปู
มาได้ตัวเก่าคือเก่าตัวนี้นี่สิบหน่วยบ่ผิดอีกนี่ก็ได้
ครับปู สิบหน่วยเอาได้ตัวเก่าเลยบ่ปู
ได้ตัวเก่านี่ตัวเก่า นี่เด้ หก
ครับ
มีสี่มีหกมีเก้าคือเก่าได้ตัวเก่าได้ตัวเก่า
ครับ
นี่ลักหน่วย
อันนี้หลักหน่วยอันนี้ของงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
เอองวดที่แล้วนี่ปูปูเสีย
ครับ สิบกับหน่วย
ปูเสียต่อมานี่บัดนี้คือยังไง
ครับปู อืม
ส่วนที่เก้างวดนี้
ชนที่เก่าเนาะปู
เออเก้า
ครับ
ปูเรียนให้คือเก้าไป
เด่นให้คือเก่า
ค่ะอืม
ตัวเดียวเลย หลักสิบ
ครับ
อืมค่ะ
ชนกันหลาย ชนเก้านี่
ครับปู
สี่หกเก้านี่คือเก้า
ครับ
บ้านนี้ตัวนี้ก็ได้สี่หกเก้าคือเก้าบ้านนี้ก็
ครับปู
เอาเก้าตัวเดียวมันชนเก้าเด้
ชนเก่าบ่ปู
นี่แหละ
มักคู่ใดละปูบ่เนี่ย
นี่ก็จะบอก เก้าสามเก้าสี่เก้าหก
เก้าสามเก้าสี่เก้าหกติปู
นั่นแล้วไปสั่นตอน้มีส่วนนี่แหละมันก็ถืออีกแล้วนี่
โอ มีเท่านี้ ครับปู
ถืออีกแล้วอยู่นี่
อ่า ครับ
นี่อยู่นี่เด้อพระเจ้าเบิดคือปูวานนั่นนี่
ครับ
เอาลักทิพย์แล้วแล้วกันไล่ตัวท้ายเลยปูก็ยังบอกคือหักกวนเห็นบ่นี่
ครับปู
นี่ นี่มีมันมีสี่กับหกอยู่แล้วนี่ก็ หกนี่ก็นี่หกสามหกสี่หกหก นี่หกเก้า
ครับโอ
นี่แหละมันก็ถือแหละฮัน
้ แมนปู
หกสี่นั่นนั่นเห็นบ่ฮัน
ครับ อืม
นี่คือกันนี่เอาเก้าตัวเดียวนี่
ครับเน้นที่เก้าบ่ปู
งวดนี้ เออนี่
อืม
มันชนมัน
ครับ แต่ว่าหลักสิบนี่ก็เน้นมีสี่หกเก้าที่ปู
คือเก้าเออ
อ่า
เนี่ยให้เก้าวัน
แต่ว่าเก้ามาบ่ปูงวดนี่
เก้ามาบันมันชน
เก้ามา
มันชนตัวนี้อันปูก็ยังบอกอยู่หันนี่
ครับ
เบิ้งคักๆเลยบันนี่มู่นี่ก็เก้ากับสี่คือกัน
ครับ
โตกับหก
โอ้ปูอันนี้เอาสี่หกเก้าเดี๋ยวปู
เออนี่นั่นเดียวนี่
เดี๋ยวที่ปูคัดมาครับผม นี่ครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วปูให้สี่หกเก้านะครับเนาะปูเน้นสี่กับหก
มันจนก็มีตัวหนึ่งสี่
ครับ อืม
ปูว่ามันจะออกเสียกันแล้วตัวนี้ก็มีสี่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็มีมีหกไม่นั่น
ครับ ครับอันนี้ก็ได้สี่หกเก้าอีกบ่ปู
นั่นแหละมันได้ตัวเก้า
ครับผมอืม
นั่นแหละเอาเก้าเลยบัน แต่ว่ามันละเก้า แล้วมาสั่นเด้
ชนที่เก้านะปู
นี่นี่ นี่
ครับ
เห็นบ่
อ่า ชนที่เก้า
เห็นบ่นี่สี่กับหกเก้ากับหนึ่งเอาเก้า
ครับผม อืม เอาเก้านะปูเนาะ
ส่วนเก้าตัวนี้สูตรนี่ถือดีดีได้สูตรนี่ก็ได้
ครับผม อืม
บ้านนี้คนที่ถืออีกแล้วเรียกหมดก็ได้
อ่า
ค่ะปู่
ซีอ่า ปู สิบล่างนี่ฟันที่เก้าแล้วบ่ปู
ที่เก้าตัวเดียวเลย้
โอ ครับท่านผู้ชมฟันที่เก้าตัวเดียว
ใครอยากรูดก็รูดเลย
หลุดเล่นบ่ปู
ค่ะ
แน่นอนบ้านนี้
ครับ
ยังคักก็เก้าอีก
อืม ครับปู
นี่นี่ สูตรนี้คือมันมันบ่ผิดจะแค่แล้ว
ครับ
เห็นบ่หันมาเจ็ดหักก่อนปูก็ว่าเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์เห็นบ่
ครับ
มาหนึ่งนี่เก้ากับหนึ่งก็ออกหนึ่งห้านี่
ครับ
เห็นบ่นี่มันนี่ก็เจ็ด ห้า ออกมานี่เห็นบ่
ครับ แต่ว่างวดที่แล้วผันมาน้ำกันเนาะปูเนาะ
มากันบัดนี้ตัวเดียวเก้า
เก้าเนาะปู โอ้ ถ้าจับคู่เก้าได้กับปูเก้าสามเก้าสี่เก้าหกบ่ปู
นั่นแหละอันซุ่มหกตัวนะใส่รถ
อ่าเอากับหกตัวเบิ่งอีกที่หนึ่งปูเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นมักชุดหกตัวปูได้เมื่อกี้เนี่ย ครับ
โอ้ย หกตัวนี้
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ได้ครับ
บ่พลาดหรอก
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ
หกตัวนี้บ่พลาดเลยจะเคลียร์เลยเด้อ ตลอดหกตัวนี้ ใช้จำอีกแล้ว <laughs> หลายหลายหายากเลย
แม่นเนาะปูเนาะหลักสิบนี่สุดยอดครับผม
โอ้ยแน่นอนก็บ่มีบ่ถือปู่ก็ยังบอก
ครับ อืม
ใส่บ่บ่ซื้ออยู่หลักอยู่บ่ถือเลขที่มัน
เนาะปูเนาะมาน้ำกันเลยสี่กับหก้สี่หกหกสี่ล่าง
โอ ออกกันออกมันออกนำกันดีจังไหม
ครับ ปูเขาปูเน้นให้นี่ครับ นะครับเนาะปูว่าสี่หกเก้า
นี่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 
ครับ
บ่พี่เจ็บเสียแล้วนี่
ครับผม
นี่กูเริ่มเริ่มเอามานี่บัดก็ยังว่า
ครับ อืม
บ่ทันผิดจักเที่ยเลย
งวดนี้ก็ให้สี่หกเก้าเน้นที่เก้าบ่ปู
เออนี่ตัวเก่าเน้นที่เก่า
ครับผม จับคู่ที่ชอบตัวไหนกับปู
นี่เล่นเอาใส่ป้างสื่อได้
ครับ
เก้าสามเก้าสี่เก้าหกนี่สิ
ครับ
มักเป่ากับเก้าเก้าเก้าแปด
อ่า
มักฮอดเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถึงพ่อ
เก้าศูนย์แต่ว่าปูปูมักคู่ใดเนี่ยก็ครับ ปูปูที่ปูมักคู่ใดเนี่ยก็ครับ
กูก็มักนี่แหละบัก
เก้าได้ก็ครับ
เก้าสามเก้าสี่นี่ละ
เก้าสามเก้าสี่เก้าหกนี่บ่ปู
เออนี่ละมีนี่ละเออนี่ละ
อืมครับผม
เก้าแน่นอนนี่เอาใส่รถไปที่เอาเบิดคู่โตนก็ได้
ครับ อ่ากระจับไซเล่นบ่ปู
จับใส่นี่รถนี่
ครับ
เก้านี่หลักสิบมันผู้ให้เก้าตัวเดียวเลย
ครับ ครับผม
งวดนี้เก้าตัวเดียว
ครับปู
ใส่ไป
เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้
เก้าสามเก้าสี่เก้าหกจังซั่นล่ะ
ครับปู
เนี่ยมีเท่านี้แล้ว
ครับผม
สูงอีกแล้วบน
นี่ชุดบนมันบ่ปู
เออนี่นี่นี่แปดเก้ามันออก
ชุดบนแปดเก้า
นี่ละปูแล้วเอาแปดสามแปด
ปูแล้วแปดสามปูลักปูอ่าแม่นครับปูว่าหลักสิบมีหากับแปดปูให้แปดแปดสาม
นี่ เออนี่ละนี่
ครับ
มันออกมาตัวแปด
อ่าแล้วงวดนี้ยังกับปู
<laughs> นี่เลยหกเจ็ดแปดเก้านี่
หกเจ็ดแปดเก้า
นี่ก็ถือดีเด้นี่ก็ได้
ครับปูอ๋อครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปูปล่อยต่องวดนะครับเนาะครับสิบล่างนี่ครับผมหลักสิบล่างสี่หกเก้าสังเกตปูเน้น ตัวเดียวเน้นที่หลักเน้นที่เก่าครับผม เก้าสามเก้าสี่เก้าหกเป็นบปู
เออนี่
ครับเอารับชมกันชุดที่ปู อ่า หลักปูครับ เอาท่านผู้ชมมือนี้ลมแห้งเนาะปูเนาะ
ลมฮะ
ลมแห้งนี่ครับ
นี่ตัวสิบ
แคปหน้าจอครับนี่ด้านบนเป็นหลักสิบด้านล่างเป็นหลักหน่วย ครับปูเน้นที่เก้าเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
ตัวไม่เดียว
ครับแต่ที่ปูหายมากคือว่าได้ได้ตัวเก้าเนาะปู
ได้ตัวเก่า
ครับ
ได้ตัวเก่า
สี่หกเก้า ครับ หลักหน่วยก็มี อ่าสามสี่หกเก้าแปดศูนย์นี่ครับ เก่ากับชนกันเนาะปู อืมครับ และชุดบนในปูชุดบนใน ชุดบนที่ปู เฮ็ดไว้หลัก งวดที่แล้วปูกับเน้นหลักสิบหาเนาะปูเนาะแต่ว่าปูกับย้ำว่าแปดอีกตัวหนึ่งหลักสิบ
มันก็
ครับ
แปดเก้าไปแปดเก้า
อืม
โอ้
นี่ครับมาน้ำกันเด้อครับผมกอดคอกันมาครับ หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับแคปหน้าจอ
มันบอกกันดูก็ยังว่าเรียก
ครับผมอืม มั่นใจคือเก่าบ่ปูงวดนี่
โอ้ยคือเก่านี่ตลอดเลย
มั่นใจคือเก่า
นี่ยัง
อืม
ตลอดคือเก่าเนี่ย
ครับ อ่าได้สี่หกเก้าเหมือนเดิม <laughs> นะปูเนาะ
ได้ตัวเก่านี่ยัง
ได้ตัวเก่าได้สี่หกเก้า ครับท่านผู้ชม อืม
ตลอดบ่ผิดหรอก
ครับผม
ไผบ่ซื้ออยู่นี่บ่ถือก็ยังบอกนะงวดได้ก็ตามถ้าบ่ถือหลักสิบซึ่งนี่บ่ถือ
ครับ อืม ครับ
บ่ถือเลขยัง
ค่ะปู่
ต้องติดหลักสิบเน้นบ่ปู
โอ้
ครับผม
ตัวเดียวหลักสิบ
เก้าตัวเดียว
สิบตัวรวดใส่รวด
เน้นเน้นที่เก้าเล่นบ่ปู
โอ้ยเก้าตัวเดียว
ครับผม <laughs> เอาครับท่านผู้ชมครับ เอาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผม แคปหน้าจอได้ครับสิบล่างสี่หกเก้าปูฟันที่เก้าเม็ดเดียวครับปูจับคู่ให้ก่อนครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ชุดบนจึงรอนะครับเนาะครับจึงมารับชมอีกที่หนึ่งให้ปูขัดสูตรให้ก่อนครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับปูปู เก้านี่มั่นใจเล่นบ่ปู
มันใจเอาตัวเดียวเลย
โอ้ ตัวเดียวเลยนะปูเนาะ
สิบลังเฉพาะเลย
สิบล่างเฉพาะครับปูวาครับท่านผู้ชมนี่ครับปูปล่อยต่องวด นี่ครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาหกกับสี่กอดข้อกันมาเลยเนาะปูเนาะ <laughs> เอาครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าฝากไว้ที่เก่าครับสุดท้ายนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เงินไหลน่องท่องไหลเขาทุกท่านครับพอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่เปลี่ยนหรอกตัวเดียว
ครับ